โอเค สวัสดีครับ แล้วก็ดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PongsadhornCh นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์คาสารกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับอาชีพกิโยตินนั่นเองนะครับ โอเค วันนี้ก็เดี๋ยว รีบนิดนึงนะครับผม ก็เดี๋ยวมาทดสอบไอเทม 2 ชุดนะฮะ เป็น ความสงสัยของผมนั่นเองนะครับ ก็ คิดว่าเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะสงสัยกันเนาะนะโอเค ก็เดี๋ยวเป็นการทดสอบไอเทม 2 ชุดนี้นะครับ ก็คือ ปากโป่งนะครับ ปากแองนะครับ เซตปากแองคู่กับปีกขาวนะครับ ของผมก็ปากแองปีกขาวบวก8เนาะใส่ ออฟเป็น Fighting Spirit 2นะครับ แล้วก็ใส่การ์ดหนูท่อเนาะ ก็อย่างที่รู้กันนะครับหนูท่อก็ strength ทุกๆ strength พื้นฐาน 10 นะครับ ATK 3 ASPD 1 นะครับ แล้วก็ถ้า strength พื้นฐาน 120 ก็ ATK เพิ่มขึ้นอีก 40 หน่วยนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวมาทดสอบกับ เป้บวก7 Cinnamoroll นะครับ ขออ่านแบบนี้แล้วกันนะฮะเนาะ ก็เป็น มัฟเข้ามาใหม่นะครับผมอยู่ใน cash shop เนาะอันนี้ซื้อได้เลยราคา 500 นะครับ ก็ จะใช้ ID ไหนก็ใช้ ID นั้นซื้อนะครับ เพราะว่ามันเดียวไม่ได้เนาะ โอเค ก็คุณสมบัตินะครับ เดี๋ยวมาดูกันก่อนเนาะก็คือเพิ่มความต้านทานต่อการโจมตี ธาตุ neutral นะครับ 20% นะครับ แล้วก็เพิ่มค่า EXP ที่ได้จาก monster อีก 10% แล้วก็ใช้ skill มอนเทล่า recall ได้ก็คือ warp มาพอนเทล่าได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ทุกๆ base 1 level นะครับ ก็ ATK MATK Max HP อะไรพวกนี้แล้วก็ Max SP เพิ่มขึ้นนะครับ ATK MATK ให้อย่างละ1เนาะแล้วก็ Max SP S HP SP ให้HP เนี่ย20 SP ให้2นะครับ ก็อย่างของผม176นะครับคูณ20เข้าไปก็ต้องได้ประมาณ 3,400 เนาะ อ่ะผมลองใส่ให้ดูก่อนปั๊บ เห็นปะเพิ่มขึ้นนะครับผม โอเคแล้วก็ เมื่อบวก5ได้นะครับผมต้านทานการโจมตีธาตุ Holy นะครับ 80% โคตรเยอะนะฮะแล้วก็บวก7ได้มีโอกาส 2% ที่จะดูด SP นะครับของ damage ที่ทำได้เนาะใส่ได้ตั้งแต่เลเวล1นะครับอันนี้ก็ เปิดขายให้เพื่อนๆมาจับจองกันนะครับก็อยู่ใน cash shop นะแต่ว่ามันมีจำกัดเวลารู้สึกว่าจะถึง ประมาณ 23 พฤศจิกาเดือนหน้านะครับ ถ้าจำวันไม่ผิดนะฮะ อันนี้ผมจะเอามาใส่คู่กับ ปาก All Above Time Melee นะครับ ก็อยากรู้ว่าเอ้ย damage ห่างกันขนาดไหน อันนี้ combo กับStrength Shard นะครับผม Shard of Strength นะก็ ATK บวกอีก 80 เนาะซึ่งอยู่ในหมวกของผมอยู่แล้วนะครับ หมวกแหลกบวก 9 นะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวลองมาเทียบกันดูนะฮะก็เดี๋ยวอาจจะลอง item เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ผมก็จะได้รู้เอ้ยความแรงมันห่างกันมากน้อยขนาดไหน เพราะอย่างผมเนี่ย ทุกทีจะใช้มัฟ 17.1A นะฮะ เป็นตัวแทน นะครับ ที่วางแผนเอาไว้นะ ก็ off เป็น speed คิ above all แล้วก็ใส่การ์ด neutral นะครับ ก็อยากรู้ เอ้ย มันแรงมากน้อยขนาดไหนอะไรยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันก่อนเนาะว่าอุปกรณ์สวมใส่ที่จะมา test มีอะไรบ้างนะ ก็อ่ะ เริ่มต้นที่หมวกนะครับ ก็หมวกแบบบวก9นะครับผม ใส่ Shard of Strength เข้าไปนะครับ SQ 5เนาะ Dex 2 Int 2นะครับ กระต่ายส้มนะครับ แล้วก็ปากแองเนาะ อันที่พูดไปนะครับ แล้วก็เสื้อ 17.1A นะครับ บวก 9 off delay ATK 2 ช่องนะครับ แล้วก็เฮลมุดเนาะ กาตาเป็น Patent Shiver นะครับผมบวก 11 เรียบร้อยใส่เป็น Two Element 2 ใบนะครับผมถอดการ์ดเดคูล่าออกไปแล้วนะฮะ แล้วก็ ปีกแองนะครับผมปีกแองขาวเนาะ นี่เป็นบวก 10 <coughs> ขออภัยนะบวก 10 เทมลักนะครับ ใส่การ์ด 3 ปีนะครับอิมิเลสนะครับ แล้วก็ออฟเป็นแบร์พาวเวอร์แล้วก็ ADC นะฮะ แหวน Illusion Ring นะครับดูด SP HP นะฮะ แล้วก็ Human Human Tie เนาะ แล้วก็ประดับ King Smith นะครับ ใส่การ์ดกิเกนเต้นะ ออฟสตองเนาะ แล้วก็ชาร์ป5 อิน3นะครับ ก็เซตกิโย2นะครับ ถุงมือกิโยประดับอินฟินะครับ ประดับรวมกัน 19 เนาะ แล้วก็เซตเจาะ100นะครับผม อันนี้มา test กับไข่พรผมก็ใส่เป็นเจาะฟอร์มเลทนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเอ๊ะ damage ห่างกันมากน้อยขนาดไหนอะไรยังไงนะฮะ โอเค ผมก็กดแค่ EDP พอแล้วนะครับ <coughs> ขอไว้พอดีเจ็บคอนิดหนึ่งนะครับ อ่ะลองตีเล่นก่อนหนึ่งทีนะครับ เปิดเอาเลิกเอาใช้นะชึบชึบชึบ250,000โอเค อ่ะ เซตมุมกล้องแป๊บ <laughs> อ่ะ กด EDP เข้าไปนะครับ ยิงปั๊บ803,000นะครับ อันนี้ปากแองเนาะ800,000 803,000นะครับ804,000นะฮะ802,000เนาะ ประมาณนี้นะครับผมปึ๊บ 850,000ก็มีนะเกือบไปโอ้890,000นะครับผม โอเค นี่ก็เป็นเซต ปลาแอ่งปีขาวนะครับผมโอเคต่อมาผม เปลี่ยนเป็นกระเป๋าน้อง Cinnamoroll นะครับผมปึ๊บปึ๊บแล้วก็ใส่ Above Time Melee นะครับอันนี้ก็จะมี combo เป็น แค่หมวกอย่างเดียวเนาะในของชาสเตนนะครับผม ตีเข้าไปปั๊บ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 850,000นะฮะ890,000นะ โอ้880,000 901,000นะครับผม902,000นะครับ850,000นะครับ903,000นะครับผม904,000นะครับ900,000นะฮะโอเค ก็ประมาณนี้นะฮะ ครับ โอเค นะฮะอันนี้ผมขอลองหน่อยแล้วกันนะครับเปลี่ยนเป็น วิ่ง A นะครับปึ๊บปึ๊บ850,000นะฮะ860,000นะครับ860,000 801,000นะครับ900,000นะฮะ910,000เป๊ะๆนะฮะ780,000นะครับ860,000นะฮะ โอเค อ่ะ ก็น่าจะเห็นภาพกันนะครับผมว่าอะไรยังไงนะครับผม ชึบ นะครับผมขอต้องอีกนิดนึงนะครับพอดี อ๋อ EDP หมดแป๊บหนึ่งครับ นะครับอันนี้ก็ขอเทสเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นปากปกปีแองเนาะชึบ ก็800,000กว่านะครับผมปึ๊บเมื่อกี้สูงสุดของปากโป่งปีแองก็คือประมาณ <coughs> 890,000เนาะ ครับ Cinnamoroll คู่กับอันนี้ทีหนึ่งนะครับผมปึ๊บ900,000กว่านะครับผมปึ๊บ ข้ามเลข9ขึ้นมาได้เนาะในส่วนของอันนี้นะครับผมอ่ะใส่เป็นอันนี้ทีนึงชึบ เนาะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะแต่คำถามต่อมาก็คือแล้วเรื่องการดูด SP มันดีหรือเปล่านะครับผมเพราะว่า อันนี้มันมีดูด SP มาให้เนาะ คลิปก่อนผมเคย test ในการของ Rolling Cutter เนาะ อันนี้เดี๋ยวมาลอง test กับอันนี้แล้วกัน ขยับมานิดนึง ในตัวก็มีดูด SP อยู่2ตัวเนาะ2อย่างนะครับก็คือปลา ไอตัวของ กระเป๋าน้องเนาะแล้วก็ประดับนะครับ ก็ดูดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะก็ พอบทดูดไม่ค่อยดีปุ๊บดูดปั๊บเลยนะ โอเคก็น่าจะเห็นภาพกันนะว่าความแรงมันต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับในเรื่องของ การเอามาใช้เนาะ ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับผมแต่ว่าก็เสียอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่เห็นนะครับเพราะว่าน้องไม่มีรูนะครับผมพอมันไม่มีรูปุ๊บเราก็ใส่การ์ด หนอนท่อไม่ได้ดูท่อไม่ได้นะครับพอใส่ไม่ได้ปุ๊บ ASP เราก็ตกนะฮะอย่างที่เห็นนะครับ ถ้าใช้เป็น ลาปง ปีแอง ASPD เราเพิ่มขึ้นมา3หน่วยนะครับแต่ว่าถ้าเราใช้น้องไปปั๊บปั๊บเห็นปะเราตกแต่ว่าที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ SP HP SP นะครับ โอเคก็น่าจะเห็นภาพกันเนาะอันนี้ผมขอลองเล่นๆนะฮะชึบชึบชึบ โอเคพอดีว่า ในส่วนของปาก All Above Time นะครับมันมี combo กับ shard AGI ด้วยเนาะ นะครับ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่ามันเพิ่ม cri rate กับ cri dam นะครับเดี๋ยวรอตอน คอร์ส improve อีกทีหนึ่งค่อยว่ากันนะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมก็ มาลองให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่าความต่างมันประมาณไหนอะไรยังไงนะครับก็คือถ้า เราจะใส่กระเป๋า Cinnamoroll นะครับผมก็ ควรมีส่วนปากที่เพิ่ม damage ดีๆหน่อยนะครับก็Above Time All Above Time หรือเป็นในส่วนของพวกอะไรนะวัสเลตเนกเก็ตอะไรพวกนั้นนะครับผมพอดีผมไม่มีวัสเลตเนกเก็ตมันก็เลยเอามา test ให้ไม่ได้นะพอดีผมมีแค่ ปาก All Above Time นะครับ ก่อนหน้านั้นก็ใส่เป็น ปากโปกปีแองไปก่อนก็ได้นะครับผมก็ใกล้เคียงกันนะฮะ ไม่เชิงใกล้เคียง <laughs> ห่างกันอยู่พอสมควรนะครับแต่ก็ใช้แทนกันได้อยู่นะฮะก็ damage ที่อย่างที่เห็นเนาะก็ ถ้าเป็นปากโป่งวีเองก็สูงสุดก็ประมาณ8 8 9นะครับผม8 8 809,000นะครับแล้วก็ถ้าเป็น Cinnamoroll กับในส่วนของปากไอตัวAll Above Time ก็ประมาณ 900,000 กว่านะครับผมอันนี้ก็ห่างกันอยู่พอควรเนาะแต่ว่า กว่าผมจะได้มาใช้ไอเนี้ยก็อีกนานหนึ่งนะเพราะว่า shard มันต้อง combo กับ shard strength ด้วยนะถ้าไม่ combo ก็อาจจะใกล้เคียงกันนะครับผมเพราะว่า ATK เลยหลักๆมันมาจากตรง combo นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับในคลิปวิดีโอนี้ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง PongsadhornCh ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับหรือใครเข้ามารู้สึกเอ๊ะยังไม่ใช่ยังไม่ชอบ ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยเข้ามาผมก็ดีใจแล้วนะครับแล้วก็ขอแจ้งอีกนิดนึงนะครับพอดีว่าช่วงนี้ผม มาโรงพยาบาลนะครับคุณพ่อเข้ารับการตรวจอยู่นะฮะก็เลยอัดคลิปที่แบบ อัดเสียงได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าต้องดูแลคุณพ่อด้วยเนาะแล้วก็ให้คุณพ่อเขาลองพักฟื้นนะครับช่วงนี้ ก็เลยอาจจะเป็นแบบว่าเอ้ยออกคลิปตัดคลิปมาลอง แบบไม่มีเสียงอะไรให้เพื่อนๆดูกันเล่นๆนะฮะก็เหมือนอย่างคลิปก่อนนะครับที่เป็นทดสอบพวก ไอตัวปากปก ปากโป่งปาก <laughs> ขอแพ้ปากโป่งปีกแองแล้วก็ในส่วนของไอตัวเนี้ยนะครับผมกระเป๋าน้อง Cinnamoroll เนี่ยที่ ลองให้เพื่อนๆดูกันแต่นั้นมันเป็นคลิปไม่มีเสียงเนาะก็ต้อง ขออภัยนะครับที่อัดไม่ได้นะครับมันรบกวน คุณพ่อกำลังพักผ่อนนะครับและอาจจะรบกวนห้องข้างๆด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวอาจจะยาวเลยนะครับ เพราะว่า ต้องรอพักคุณหมอตรวจนะครับ ยาวไปจนแบบน่าจะจบอาทิตย์กว่าๆนะฮะก็ น่าจะข้ามเดือนไปสักพฤศจิกา นะฮะอาทิตย์แรกๆนะครับผมเดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเค ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะที่เอ้ยไม่ได้ออกมาอัดเสียงไม่ได้ออกมาอธิบายอะไรยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ แต่ว่ารบกวนใช้ภาษาสุภาพเนาะอันนี้ต้องขอ รบกวนนิดหนึ่งนะครับ โอเค ก็ไม่ให้การเสียเวลาผมขอตัวก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวไปดูเดอะพิมพ์ต่อก่อนเนาะ โอเค สวัสดีครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่นะ